สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำไวน์ผลไม้กันค่ะ ซึ่งไวน์ผลไม้นะคะก็ได้จากการหมักนั่นเองนะคะ ค่ะขั้นตอนแรกค่ะ เราก็จะมาเอามาใส่น้ำนะคะ ผลไม้ที่เราจะเตรียมทำไวน์เราก็จะมาใส่น้ำแบบนี้เลยค่ะ ใส่น้ำเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่เกลือค่ะเพื่อนๆ ใส่เกลือลงไปค่ะ เพื่อทำความสะอาดผลไม้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่เยอะเลยนะคะ ค่ะ จากนั้นค่ะก็คนๆๆๆทำความสะอาดนะคะ คนๆค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็จะมาสู่ในช่วงขั้นตอนการเตรียมผลไม้ค่ะ มะม่วงหาวนะคะ เราก็จะมาหั่นครึ่งแล้วก็คว้านเม็ดออกค่ะ นี่นะคะ ต่อไปค่ะมะนาวค่ะ มะนาวก็จะปอกเปลือกนะคะ แล้วก็จะหั่นอีกทีค่ะ ส่วนมะยมนะคะก็จะทุบแล้วก็เอาเม็ดมันออกนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะเอาผลไม้ทั้งสามอย่างของเราเนี่ยมาทุบๆๆเพื่อให้สีออกและรสชาติออกนะคะ ตามนี้เลยค่ะ ก็จะได้ตามนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะผลไม้ที่เราทุบแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ในขวดโหลค่ะ นี่นะคะ ใส่ลงไปในโหลนี้เลยค่ะ เราก็จะได้ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ เราก็มาใส่น้ำเปล่านะคะ น้ำสะอาดค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลค่ะ ประมาณแปดช้อนนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปเลยค่ะ ค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เยอะๆเลยนะคะ แปดช้อนค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาละลายยีสต์กันนะคะ ยีสต์ของเรานะคะ เราก็จะใช้ปริมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะกับน้ำ น้ำเปล่า สองช้อนโต๊ะเหมือนกันนะคะ เราก็จะมา เอ่อ ละลายค่ะ ให้มันละลายนะคะ ก็จะคนๆๆแบบนี้ต่อไปนะคะ เพื่อนๆ คนๆต่อไปเลยค่ะ นี่นะคะ ก็ใส่น้ำเพิ่มค่ะ เป็นสองช้อนนะคะ เพื่อนๆ ค่ะ เพื่อนๆ แล้วก็เทลงใน เอ่อ ไวน์ที่เราใส่น้ำไว้เลยค่ะ เทลงไปเลยนะคะ เทลงไปให้หมดเลยค่ะเพื่อนๆ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาเอาผ้าขาวบางมาปิดไว้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็คือก็จะปิดด้วยผ้าขาวบางไว้ประมาณ ประมาณสี่วันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เมื่อประมาณสี่วันแล้ว เราก็จะนำมากรองนะคะ ก็จะกรองออกค่ะ ด้วยผ้าขาวบางเหมือนเดิมนะคะ กรองออกจนเกลี้ยงเลยนะคะเพื่อนๆ กรองออกให้เกลี้ยงเลยค่ะ ให้เป็นไวน์แบบอร่อยๆของเราค่ะเพื่อนๆ ก็นี่นะคะก็จะแบบนี่ค่ะ แบบหยกบรรจงทำมากเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะได้ไวน์แบบไวน์ที่เราสามารถพร้อมกินได้นะคะ ก็ในรูปตามนี้เลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นไวน์ที่เราพร้อมกินค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณมากค่ะ